สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นมาส์กทำความสะอาดค่ะของ DESATHER นะคะ ช่วยดูดซับความมันและสิ่งสกปรกอุดตันรูขุมขนค่ะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากเลย 1 หลอดมีปริมาณอยู่ที่ 75 กรัมนะคะเพื่อนๆ ยี่ห้อ DESATHER เป็น White Oil Control ค่ะ ช่วยดูดซับความมันสิ่งสกปรกอุดตันรูขุมขนนะคะ เราใช้หลังล้างหน้านะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าแล้ว ใช้งานง่ายๆค่ะ แค่ป้ายโฟมให้ทั่วใบหน้านะคะ เว้นบริเวณรอบดวงตา พักทิ้งไว้ 3-5 นาที เท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ นวดเบาๆ แล้วค่อยล้างออกจนหน้าสะอาดนะคะ เท่านี้เองค่ะ ลองทำดูสามารถใช้งานได้ทุกวันนะคะ ผิวหน้าจะดีขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วยฟื้นฟูกระจ่างใสเปล่งปลั่งสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงมีปักตะกร้าสินค้าไว้ที่ด้านล่างนะคะ ลองทดลองใช้ดูค่ะ กดสั่งซื้อได้เลยราคาไม่แพงนะคะ ขออนุญาตแกะก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆดูค่ะ ผลิตภัณฑ์เขา1หลอดนะคะ มีปริมาณอยู่ที่ 75 กรัมค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ของ DESATHER นะคะ Clear White Oil Control ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาหลอดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ กลิ่นก็จะหอมอ่อนๆค่ะ เวลาใช้แล้วก็รู้สึกสบายนะคะ นี่ค่ะ 1 หลอดมีปริมาณ 75 กรัมค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูด้านในค่ะ ลองใช้ดูสักระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเห็นผลตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทดสอบให้เพื่อนๆดูค่ะ อันนี้จะทาทิ้งไว้นะคะ อยู่ที่ 5 นาทีค่ะเพื่อนๆ ใช้งานไม่ยากด้วยนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ทาให้ทั่วบริเวณหน้ายกเว้นรอบดวงตานะคะ 5 นาทีผ่านไปเราก็สามารถเช็ดออกนะคะ จะรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวสะอาดขึ้นค่ะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ